ครับผมก็วันนี้ในที่สุดของก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัว box set ดราก้อนบอลรุ่นใหม่นะของผมมาแล้วกล่องแรก ก็รีบเอามารีวิวเพื่อนๆดูเลย ก็ ตอนแรกกะว่าจะไม่แกะนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเจอมาว่ามีตำหนินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำให้ว่าอ่ะสงสัยต้องแกะละก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับผมแกะของผมแล้วพยายามแกะให้น้อยที่สุดนะจะเห็นสังเกตมีตัวพลาสติก หุ้มยังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกะว่าจะแปะ เทปคืนไปเหมือนเดิมก็ผมถือว่าผมโชคดีคนหนึ่งแล้วกันเราเปิดมาไม่เจอตำหนินะฮะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ทำมาดีมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ กล่องของนารูโตะคือเขา เรียนรู้ มาแล้วนะว่าผิดพลาดยังไงอะไรยังไงจากกล่องที่แล้ว ข้อผิดพลาดหลักๆของกล่องนารูโตะเลยล่ะ ที่ทำออกมาแล้วคือแม่เหล็กเนี่ยทำมาเล็กมาก นะฮะถ้าจะสังเกตดูเนี่ย จะเห็นว่าเดี๋ยวนะ จะเป็นแผ่นยาวๆตัวนี้เห็นไหมครับ แม่เหล็กจะยาวสักประมาณเท่านี้ได้ ซึ่งของนารูโตะเนี่ย แม่เหล็กทำเป็นอันกลมๆเล็กๆจิ๋วๆนิดเดียว นะฮะดังนั้นพอมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยหรือว่า ไม่แข็งแรงขึ้นมาเลื่อนนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่ติดละ อันนี้เนี่ยทำเป็นแม่เหล็กแผ่นเบ้อเลย แผ่นยาวๆขนาดนี้เลยตามนิ้วผมเนี่ยนะฮะซึ่งก็จะติดกับแม่เหล็กที่แอบอยู่เห็นไหมกลมๆมีแม่เหล็ก4อันอยู่ตรงนี้ ข้างบนและข้างล่างซึ่งมันก็จะทำให้เวลาปิดเนี่ย มันกระชับและแน่นกว่าของนารูโตะ กล่องนารูโตะเยอะมากดังนั้นถือว่าสมบูรณ์ มากๆนะฮะของดราก้อนบอลที่นี้ทำมาแล้วก็ดูให้สังเกตดูสัน ว่า สีทองเนี่ยสวยมาก ต้องยอมรับว่าสวยกว่ารุ่นที่แล้วนะฮะไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะแกะเอากระเป๋าแดงออกมา ให้เพื่อนๆดู สันที่ต่างกันก็คือจะมีสันสีทองนะฮะอาราฮาราม สวยงามมากๆก็ถือว่าคุ้มนะฮะแล้วก็ทำมาค่อนข้างจำกัดเลยตอนนี้คือถ้าเกิดใครไม่ได้ไปพรีกล่องมากล่องเปล่าหรือพรีตัว หนังสือเนี่ย ถ้าชุด box set เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเท่าที่สั่งหรืออย่างสมมติถ้าเพื่อนๆบางคนอยากมีแล้วก็จองไม่ทันเนี่ยต้องลองหาตามร้านดูว่าร้านไหนเขาสั่งพรีมา เพื่อจะขายด้วยนะครับ ก็ต้องลองดูเพราะถ้าเกิดนอกเหนือจากที่หลุดออกมาแล้วเนี่ย ไม่มีแล้ว หากล่องหนึ่งหากล่องไม่ได้ตัวหนังสือเองเนี่ย อาจจะพอหาได้นะฮะแต่ตัวกล่องเองเนี่ยรู้สึกทำมาตามจำนวนที่สั่งเลย นะครับยังไงก็เพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังรอตั้งใจรอใจจดใจจ่อที่ยังไม่ได้เนี่ยยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะแล้วก็ขอให้ ของมา สวยอย่างที่ ตัวเองคิดไม่มีตำหนินะฮะเพราะคนมีตำหนิแล้วเราเท่าที่เราอ่านก็ เหนื่อยใจแทนนะฮะเดี๋ยวให้ดูรอบๆคร่าวๆไม่ค่อยอยากขยับมันมาก นะฮะ ด้านหลัง โอ้สวยสวยสวย ตึ๊บ นะฮะอาจจะมืดๆหน่อยนะครับโทษทีผมถ่ายย้อนแสง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ด้านนี้ก็เป็นเวจิต้า นะฮะ ไม่ค่อยสวยนิดนึงผมมี พอดี ถ่ายห้องนี้มันย้อนแสงนิดนึงเวลาถ่ายรูปก็ไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับของมาก็เช็คอย่าลืมเช็คก่อนเพราะมันตำหนิมันมีจริงๆ แม่เหล็กไม่ติดบ้างอะไรไม่ติดบ้างแต่อันนี้สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวจะห่อพันแล้วก็เก็บเข้าตู้กรุ ถาวรเลยตัวนี้เดี๋ยวผมสั่งไป2อัน อีกอันก็คงต้องเช็คอยู่ดีนะครับ ไงเจอกัน